ดูเลยมึงจ่ายมันดิ ของเขามาแล้ว
จ่ายแล้วนะสี่สิบ
อืม เออ
กล่องกระจายเหรอแม่ ยิงโด
น้าผมมียี่สิบเองอ่ะ
แม่นๆเลยนะ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
เก้า
แม่นๆเลยนะ
มีเก้าบาท
ไว้
อัดคลิปหน่อยอัดคลิปหน่อย
ตอนนี้มีแต่สิบบาทนะ
เข้าหลัก
พูดหนูไป
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งพี่ชางอย่าเพิ่ง
โอ้ยอาหารผิดด้วย
พี่ชางพี่ชางอย่าเพิ่ง
ไปไกลๆหน่อยดิ
เก่งเก่งเก่ง
พี่ชางอย่าเพิ่งพี่ชาง
เฮ้ย
แต่ละมัน
พี่ชาง
ระวังมันดีดตา
ดีดหน้ามึงนะแว่นแตก
ไอ้เหี้ย
คือเราตรงนี้
ต้องไปหามาอีกสามบาท
ต้องต้องต้องได้
ขอสามบาทเด็ดพี่
คือคือคือเราเรารู้ว่าเราเราต้องเหนียวไกลใช่ไหม
ค่าครูพี่
แต่เราแน่นขึ้นอย่างนี้
ค่าครูยี่สิบเก้าเลย
เราเนี่ยตัวเนี้ยพอตรงนี้ขึ้นเราก็ต้อง
นั่น
ได้แล้วอ่าจะต้องแน่นต้องกดไว้
มือเนี่ยแข็งไว้เลยเนี่ย
มือขวาตั้มชักว่าวบ่อยอ่ะ
มือเนี่ย
ครับ
มันน่าจะได้นะเว้ย
พี่ระวังสะบัดเข้าหน้านะพี่ชาง
เฮ้ยวังโดนหน้าไม่ใช่ลูกซอง
เฮ้ย
พี่ชาง
นะเว้ยไม่ใช่ปืน
ระวังสะบัดเข้าหน้า
โอ้โห
แม่นว่ะ
โอ้
เย็นโลกแม่นเลย
ยโอ้ ยแม่งแม่นเว้ย
โดนอะไรวะ
ไม่
แม่ง
เดิน
รู้สึก
โอ้สองอ่ะ
กระป๋องเลย
ลูกซองยอด
ยอด ไหนไม่มันเหล็กไหนไหนพี่จีพี่จีกระป๋องมา
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโหกล้อง
เล็กถังโดนกระป๋องเหรอ
เฮ้ยไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้ว
มึงต้อง
เฮียแม่งแม่นว่ะ
อย่างมึงมันต้องร้อยหนึ่งแล้วไอ้เหี้ยทั้งกูอ่ะ
กระจุยอ่ะ
อ๋อลมผ่านลมผ่านพี่
เอาไม่เป็นที่อะไรเลย
ลมมันผ่าน ซองยังไงนะ
ลมผ่านเนี่ย
มันงี้เขาไม่เช็คลูกเหรอนะเวลานาไปเขาเช็คปะ
เฮ้ยเรื่องนั้นกูทำเองหาย
ไอ้ตรงนี้นาเอาไปซื้อตรงไหนได้
เรื่องนั้นกูทำเองไม่ได้นั่นอะไร
มันกระจายใช่ไหมลูกซอง เยอะ กระจายเยอะป่ะนะถ้าอย่างเงี้ยโดนหมดเลยอะ ถ้าอย่างเงี้ยอยู่เขาอยู่ตรงสามคนคือ
ถ้ากระป๋องนี่ไม่รู้ว่าจะโดนหรือมันจะโดนของเราหรือไม่โดนแต่ว่าถ้าคนเนี่ยเต็ม
กระจายแน่วิ่ง
ไอ้นี่มันมันมันกี่เมตรอะครับ
เก้า
อ๋อเก้าใช่ไหม